สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะสำหรับใครที่อยากได้ยอดไลค์เยอะๆนะคะ สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดไลค์กันได้เลย จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้นะคะก็คือ Spesmm นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะเมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนนะคะมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลทุกอย่างตามนี้ได้เลยนะคะ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านเนาะแล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยแต่ถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Google กันได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยนะ ก็จะมีทั้งหมดหมวดและบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะคะของ Facebook เนาะก็เลือกไปที่ Facebook ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการค่ะไปเพิ่มยอดไลค์โพสต์กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้ทุกคนเลือกบริการต่อกันได้เลย บริการก็จะมีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของยอดไลค์ยอดหัวใจนะคะ หรือยอดกดขำกดอะไรก็คือมีให้หมดเลย สามารถที่จะเลือกสรรได้เลยนะคะ บริการที่เราใช้นะคะก็คือ 1264 นั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไปคัดลอกลิงก์นะคะ โดยกดไปที่แชร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์กันได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวางนะคะและใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลย เราจะใช้เป็น 100 เนาะ เวลาเฉลี่ยของเรานะคะอยู่ที่ 3 นาทีค่าใช้จ่ายแค่ 2 บาทเองเนาะ จากนั้นให้กดสั่งซื้อได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลย ต่อมานะคะ ในส่วนของการเติมเงินช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีให้เลือกถึง 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR Code นะ ช่องทางที่ 2 คือ Money Wallet นะคะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลย ต่อมานะคะ ในส่วนของบริการก็มีให้เลือกมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube TikTok IG หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยเนาะ ตรงนี้จะรวบรวมทั้งเรทราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดและก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยเนาะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้ตรงนี้เลย หากเข้ามาใช้บริการในเว็บไซต์นะคะแล้วมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าเกิน 24 ชั่วโมง การชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆเนาะ สามารถที่จะเข้ามาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมง และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะ เพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราค่ะ เพื่อนได้มีการลงทะเบียน ได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยจากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ Spesmm ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะ กลับไปดูตอนนี้ยอดไลค์เราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราอยู่ที่ 10 ไลค์นะคะ ขออนุญาตลองนี้รอบหนึ่งนะ จากเมื่อกี้นะคะแค่ 10 ไลค์เองตอนนี้ยอดของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น 58 ไลค์แล้วนะคะก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรากำลังดำเนินการให้อยู่นั่นเองเนาะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆแบบนี้นะคะก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์แล้วเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยนะและสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ